หัวข้อถัดมานะครับจะเป็นเรื่องการ print string number combination นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเรา print แค่ string หรือไม่ก็ print แค่ number แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะ print ทั้ง string แล้วก็ number ในคราวเดียวกันเนี่ย เราก็สามารถทำได้ครับ มีทั้งหมด สี่ วิธี วิธีแรกนะครับ เราจะคั่น string กับ number ด้วย comma ครับ ก่อนอื่นผมขอกำหนดตัวแปรก่อน ผมให้ a เท่ากับ ห้า นะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าผมจะ print there are แล้วก็ comma a แล้วก็ comma นะครับ cat in this room นะครับผม ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ย มันก็จะออกมาเป็น there are แล้ว a เนี่ย มันก็จะแทนด้วยตัวแปร a ที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ ก็คือ ห้า แล้วก็ cat in this room นะครับผม ซึ่งมันจะให้ผลเหมือนกับการที่เราเอา string มาบวกกันนะครับ อย่างอันนี้เนี่ย เราก็จะเอา there are บวกกับ string ของ a แล้วก็บวกกับ cat in this room นะครับ จะเห็นว่าผลลัพธ์ของทั้งสองวิธีนี้เนี่ย ออกมาเหมือนกันเลย วิธีที่สองนะครับก็คือการใช้เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าวิธีการนี้เนี่ยเริ่มหมดความนิยมแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็รู้ไว้เผื่อเราไป Google ดูโค้ดเก่าๆเนี่ย เราก็จะได้เข้าใจว่ามันทำงานยังไง ก่อนอื่นเนี่ยผมขอกำหนดตัวแปรก่อนให้ตัวแปร name เท่ากับ indie นะครับ a เท่ากับ สาม แล้วก็ p เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสอง นะครับผม ทีนี้เนี่ยจากตัวอย่างเนี่ยเราจะเป็น print approximate pi value is percent f แล้วก็นอกเครื่องหมาย double quote เนี่ยก็จะเป็น percent a นะครับผม การทำงานของมันก็คือมันจะเอาตัวแปร a ตัวนี้เนี่ยไปแทนที่ในตัว percent f f เนี่ยก็คือ float นะครับผม แล้วก็อันที่สองเนี่ยก็จะเป็น p มันก็จะเอาตัวแปร p เนี่ยไปแทนในตำแหน่งที่เป็น percent f แล้วตัวที่สามเนี่ยมันก็เป็นตัวแปร p เหมือนกัน แต่ว่าตรง percent f เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น percent จุดสี่ f นะครับ ทีนี้เรามาลองดูกันว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะต่างกันยังไง เราก็จะเห็นว่าสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างสองบรรทัดเนี่ยคือจำนวนจุดทศนิยมนะครับ ไอ้ percent f เฉยๆเนี่ยมันก็จะแสดงค่าออกมาเป็นค่า float ที่เป็นจำนวนทศนิยมเต็มๆเลย แต่ว่าถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์จุดสี่ f เนี่ยมันจะแสดงค่าออกมาเป็นจำนวนทศนิยมแค่ สี่ ตำแหน่ง ส่วนอันแรกเนี่ยมันก็จะแสดงจุดทศนิยมมาเต็มเลยนะครับผม ส่วนตัวอย่างสุดท้ายเนี่ย เราก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้เราใช้แค่ตัวแปรเดียวเนอะเป็น a กับ p ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะใส่ไปสองตัวแปร เราก็สามารถทำได้โดยการใช้เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เป็นวงเล็บ แล้วก็ใส่ตัวแปรที่เราต้องการจะแทนเข้าไปในใน string อันนี้นะครับ อย่างในตัวอย่างเนี่ย เราอยากจะแทน name แล้วก็ a เข้าไป ทีนี้เนี่ย อันที่เป็น name เนี่ย มันก็จะแทนใน percent s s เนี่ยก็คือ string นะครับผม ส่วน a เนี่ย มันก็จะไปแทนใน percent i i ก็คือ integer นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาเป็น My name is Indy I have been here for three years นะครับ วิธีถัดมานะครับก็คือการใช้ format นะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างนิยมพอสมควรนะครับ ก่อนอื่นผมขอกำหนดตัวแปรให้ a เท่ากับ ห้า นะครับ name เป็น Indy แล้วก็ p เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ ทีนี้เราลองมารันการใช้ format ดูนะครับ ว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไง ซึ่งการทำงานของ format เนี่ยก็จะคล้ายๆกับเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือใน format p เนี่ย ตัว p ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปร p เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ที่เรากำหนดไว้ แล้ว p ตัวนี้นะครับ ก็จะแทนค่าเข้าไปในวงเล็บปีกกาตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะกำหนดให้มันเป็นจุดทศนิยมสี่ตำแหน่งนะครับ ในวงเล็บปีกกาเนี่ย เราก็พิมพ์เป็น colon จุด สี่ เอฟ นะครับผม มันก็จะแทนตัวแปร p ตัวนี้เนี่ยเข้าไปในวงเล็บปีกกา แล้วก็ให้มันแสดงผลออกมาเป็นทศนิยม สี่ ตำแหน่งนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันออกเป็น สามจุดหนึ่งสี่ แล้วก็เติม ศูนย์ ศูนย์ เข้าไป ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะแทน string ตัวนี้เนี่ย ด้วยตัวแปรมากกว่า หนึ่ง ตัวแปร เราก็ใช้เหมือนเดิมครับเป็น format แล้วก็วงเล็บ แล้วในวงเล็บเนี่ยก็เป็นตัวแปรที่เราต้องการจะแทนเข้าไปใน string อย่างอันนี้ก็จะเป็น name กับ a ใช่ไหมครับ name เนี่ยก็จะไปแทนที่ในปีกกาตัวแรกนะครับ ส่วน a เนี่ยก็จะถูกแทนที่ในปีกกาตัวที่สองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาเป็น My name is Indy I have been here for five years นะครับผมในตัวอย่างถัดไปเนี่ยเราเราก็สามารถกำหนดได้นะครับว่าไอ้วงเล็บปีกกาตัวนี้เนี่ยจะให้เราแทนตัวแปรตัวไหนเข้าไป อย่างเช่นวงเล็บปีกกาตัวแรกเนี่ยให้เราแทนตัวแปร n เข้าไป ซึ่งเราก็มาดูใน format นะครับ เราให้ n เท่ากับ name นะครับผม ดังนั้นไอตัวแปรอันนี้เนี่ยมันก็จะแทน name เข้าไปใน วงเล็บปีกาอันนี้ อันที่สองเนี่ยเป็นวงเล็บปีกาแล้วข้างในก็จะเป็น time แล้วก็จะมีจำนวนจุดทศนิยมที่ต้องการแสดงระบุเอาไว้นะครับผม แล้วก็มาดูใน format เราก็จะเห็นว่า time เนี่ยเท่ากับ float a ดังนั้นในวงเล็บอันนี้เนี่ยมันก็จะถูกแทนที่ด้วย float a นะครับ แล้วก็ให้มันแสดงผลออกมาเป็นทศนิยม ห้า ตำแหน่ง นะครับ ส่วนในตัวอย่างสุดท้ายเนี่ย เราก็จะเห็นว่า แทนที่เราจะแทนด้วยตัวแปรตัวนี้เนี่ย เราแทนด้วยตำแหน่งแทนนะครับ อย่างเช่น อันนี้เนี่ย มันเป็นวงเล็บปีกาก็เลขหนึ่ง เราก็มาดูใน format ใน format ก็จะมี a กับ name ใช่ไหมครับ ซึ่ง a เนี่ย index ของมัน ก็คือ ศูนย์ name เนี่ย index ของมันก็คือ หนึ่ง ตำแหน่งของมันในวงเล็บเนี่ยครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้วงเล็บปีกาแล้วหนึ่งเนี่ย มันก็จะถูกแทนด้วย name ส่วนวงเล็บปีกาศูนย์เนี่ย ก็จะถูกแทนด้วย a ครับ วิธีสุดท้ายก็คือวิธี f string นะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่นิยมใช้แล้วก็ใช้ได้ตั้งแต่ Python เวอร์ชัน สามจุดหก ขึ้นไปนะครับ ซึ่งหลักการทำงานของมันเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว format นะครับ format เนี่ยมันก็จะเป็น format แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรใช่ไหม แต่ว่าทีนี้เนี่ยเราเอา format ออกไป แล้วก็เอาชื่อตัวแปรเนี่ย ใส่ในวงเล็บปีกาโดยตรงเลย แล้วก็ด้านหน้าเครื่องหมาย quote เนี่ยก็จะมี ตัว f อยู่ นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับ การทำ format ก็คืออย่างเช่นอันนี้ p เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ใช่ไหมครับ แทนเข้าไปใน string ตัวนี้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น approximate pi value is สามจุดหนึ่งสี่ หรือถ้าสมมติว่าเราอยากจะกำหนดให้มัน แสดงเป็นทศนิยม สี่ ตำแหน่ง เราก็เพิ่ม colon จุด สี่ เอฟ เข้าไป นะครับ มันก็จะออกเป็น สามจุดหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ อันสองตัวอย่างสุดท้ายก็เหมือนกันนะครับ เราก็แทนตัวแปรเข้าไปใน ไอตัวปีกาเลยนะ อย่างเช่นนี้ก็ name อันนี้ก็เป็น a อันนี้เป็น name อันนี้ก็เป็น a ที่เป็นทศนิยม ห้า ตำแหน่ง ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย ก็จะออกมาเหมือนกับ วิธีการใช้ format นะครับ โอเคนะครับ การ print string กับ number ทั้ง สี่ วิธีเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่อยากจะเพิ่มเติมเนี่ย ก็คือการใช้อักขระพิเศษ สอง ตัวนี้ครับ ก็คือ slash n กับ slash t นะครับ slash n เนี่ยจะแทนการขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็ slash t เนี่ยจะแทนการแท็บนะครับ ก็จากตัวอย่างนะครับ ผมจะให้ print เป็น print I want you นะครับ แล้วก็เป็น slash n นะครับ ก็จะสังเกตว่า I want you เนี่ยมันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ละ ต่อจาก slash n เนี่ยก็จะเป็น I need you นะครับ แล้วก็เป็น slash t slash t ก็คือการแท็บนะครับ จาก I need you ปุ๊บ มันก็จะแท็บแล้วก็เป็น I love you นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอักขระพิเศษที่ใช้กันค่อนข้างบ่อยในภาษา Python นะครับ